ส่วนที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะก็ได้มีการจัดพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันนวมินทรมหาราชค่ะ ที่วัดนวลโบสถ์อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาได้จัดพิธีสวดพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวน สี่สิบเก้า รูปถวายเป็นพระราชกุศลน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าโดยมีนายไพรัตน์อินทปัญญาในอำเภอเฉลิมพระเกียรติเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยพระครูโกวิทกิติสารรองเจ้าคณะจังหวัดเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ข้าราชการผู้นำชุมชนและประชาชนในอำเภอเฉลิมพระเกียรติร่วมกันใส่เสื้อสีเหลืองร่วมพิธีในครั้งนี้ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมกำหนดชื่อในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรว่าวันนวมินทรมหาราชตามที่รัฐบาลได้ขอพระราชทานพระมหากรุณา ซึ่งตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ตราบจนกระทั่งเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้ทรงดำรงมั่นอยู่ในทศทศพิธราชธรรมและทรงยึดมั่นในพระปฐมบรมราชโองการว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม อีกทั้งทรงพระวิริยะอุตสาหะปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ ทรงริเริ่มโครงการด้านการพัฒนาชนบทหลากหลายโครงการที่เป็นการวางรากฐานในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน เป็นคุณประโยชน์อเนกอนันต์และยังความผาสุกร่มเย็นแก่ผองประสบกนิกรชาวไทยจนกระทั่งพระเกียรติคุณนั้นเป็นที่แซ่ซ้องก้องประจักษ์ทั้งแก่ปวงชนชาวไทยและนานาอารยประเทศค่ะ